New HIFU Plus นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้กันนะคะ เดี๋ยวเทสขออธิบายสั้นๆก่อนว่าแต่ละปุ่มมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง หลังจากที่เราเสียบปลั๊กนะคะ กดเปิดเครื่อง ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปุ่ม L เนี่ยหรือปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ คือ level นะคะ ก็คือมีทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกัน สามารถกดเพิ่มระดับได้ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้คือระดับ สอง สาม สี่ ห้า ถ้า ห้า เนี่ยมันจะขึ้นว่า max นะคะทุกคน จะขึ้นระดับ max ส่วนปุ่มที่สองคือปุ่ม M ปุ่ม M เนี่ยคือปุ่มปรับโหมดนะคะ ปุ่มปรับโหมดเนี่ยอย่างที่บอกไปคือรุ่นนี้เนี่ยสามารถปรับได้สามโหมดนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้โหมด HIFU กันนะคะ โหมด HIFU จะเห็นว่าเวลาอัตโนมัตินะคะคือ สิบ นาที ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานแล้วนะทุกคนเครื่องมันก็จะจับเวลาไปเรื่อยๆในขณะที่เราใช้งาน แนะนำให้ทำแต่ละครั้งเนี่ยใช้งานแค่ สิบ นาทีพอนะคะ ทั้งหน้าไม่ควรจะใช้มากเกินไปเนาะ ช่วงแรกลองใช้สักระดับหนึ่งระดับสองก่อนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราทาเจลไปแล้วอันเนี้ยค่ะ ค่อยๆลูบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะรู้สึกอุ่นๆนะคะ จะไม่เจ็บเลย รุ่นนี้ชอบมาก เนี่ยค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ แนะนำให้เวลาเราทำเนี่ย เราทำในทิศทางแบบยกขึ้นไปนะคะ คือไม่ คือไม่ควรทำลงมาอย่างนี้นะทุกคน ให้แบบไล่ขึ้นไปอย่างนี้ เนื่องจากโหมด HIFU เนี่ยมันมี สิบ นาทีใช่ไหมทุกคน แล้วเราอ่ะหน้ามีสี่ส่วน เราอาจจะทำส่วนละประมาณ สาม นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้ สองสาม นาที เจลเนี่ยเทสแนะนำให้แช่ในตู้เย็นนะ เพราะว่ามันจะทำให้เหมือนแบบยืดอายุการใช้งานด้วยนะคะ เก็บได้นาน แล้วก็เวลาเราเอาออกมาทาเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบสดชื่น เครื่องเนี้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับทำรอบดวงตานะ เพราะว่าหัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ ถ้าหากเราจะอยากดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ย แนะนำให้ใช้เป็นเหมือนเครื่องนวดรอบดวงตาดีกว่านะคะ ซึ่งของ Cavy เนี่ยก็มีเครื่องนวดรอบดวงตาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเทสจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ โหมด HIFU เนี่ย มันก็จะมีเจลที่อยู่ที่หน้าเราใช่ไหมทุกคน เราสามารถปาดเจลเนี้ยออกได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากใครที่แบบไม่ชอบรู้สึกว่ามันเหนอะไปอย่างเงี้ย ก็สามารถไปล้างหน้าทำความสะอาดออกได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเทสจะใช้วิธีการปาดออกแทน เพราะว่าเจลตัวนี้มันมีสารที่ช่วยแบบยกกระชับผิวหน้าด้วย ถ้าหากว่ามันยังอยู่ในหน้าเราแล้วเราแบบเหลือเหลือนิดนึง แล้วเรานวดให้มันซึมๆไปอย่างเงี้ย มันก็โอเคนะทุกคน ก็ใช้วิธีการปัดปัดได้นะคะ เหมือนเวลาเราไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกเลยค่ะ แต่อันนี้เราทำเอง หลังจากที่เราใช้โหมด HIFU จบไปปุ๊บนะคะ สิบ นาที เราก็จะมาทำ อาร์ เอฟ ต่อ สิบ นาทีด้วยกันนะคะ ทีนี้โหมด อาร์ เอฟ เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เจลตัวนี้แล้วนะคะ แต่เราสามารถใช้สกินแคร์ที่เรามีอยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเทสจะมาลองใช้ให้ดูนะคะ เทสจะลงสอง สองตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกจะเป็นอะโลเวราเจลนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเซรั่มที่เทสใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนะคะ เนื่องจากเจลตัวนี้มันซึมไวกว่าเซรั่มที่เทสใช้อยู่นะ ดังนั้นเทสจะลงไปก่อนตัวแรก อันนี้มันจะเป็นการแบบเหมือนช่วยบำรุงผิวไปด้วยในตัวนะคะ เพราะโหมด อาร์ เอฟ เนี่ยมันจะช่วยแบบเปิดรูขุมขนนะคะ แล้วก็แบบทำให้ผิวเนี่ยมันรู้สึกแบบกระชับ แล้วก็แบบผิวมันจะเด้งฟูขึ้นนะคะ อันเนี้ยก็ให้ทำทีละครึ่งหน้าเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเจลมันจะซึมเร็วเกิน อ่ะ โหมด อาร์ เอฟ นะ โหมด อาร์ เอฟ นะคะทุกคน อันนี้เราจะใช้อยู่ที่ระดับสอง สักสองสักสามก็ได้ค่ะ โหมด อาร์ เอฟ เนี่ย เวลาเราใช้เนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยมันปล่อยคลื่นออกมาตลอดนะคะอ่ะ หลังจากที่เราทำสองหมวดจบไปแล้วนะคะ เราใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีเนี่ย เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันตึงแล้วมันยกกระชับขึ้นในส่วนที่ทำนะ แต่ยังไม่อยากให้ชะล่าใจนะ อันเนี้ยบอกตามตรงเลย บอกแบบซื่อสัตย์สุดๆเลย คือถึงแม้ว่ามันจะเหมือนเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เราลองใช้ แต่เราก็ไม่ควรจะหยุดใช้นะทุกคน เครื่องนี้ยังต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ต่อเนื่องนะ แนะนำให้ทำทุกอาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะคะ เพื่อความเห็นผลอย่างต่อเนื่องแล้วก็กระชับเรื่อยๆนะคะ จึงไม่ควรหยุดทำค่ะ แนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่อง มาดูที่ปริมาณการใช้กันนะคะ ของเครื่อง HIFU ทั้งสองรุ่นนะคะ เพราะอันนี้มันเป็นคำถามที่แบบเพื่อนๆถามมาเยอะมากว่าพี่คะหนูควรจะใช้บ่อยแค่ไหนคะ ควรจะใช้ครั้งละกี่นาที ใช้โหมดไหนมันจะทำให้เห็นผลเร็วที่สุด วันนี้เนี่ยเทสก็เลยสรุปมาให้ฟังแล้วนะคะ จากการที่เทสลองใช้กับตัวเอง แล้วก็จากการที่เทสเนี่ยสอบถามกับเพื่อนๆที่แบบซื้อไปลองใช้ด้วยนะคะ คือเราจะแบ่งเป็นเซตนะคะ คือการทำ HIFU สิบ นาที บวกด้วย อาร์ เอฟ สิบ นาที เซตเนี้ยเราทำ ยี่สิบ นาที สามารถใช้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ หนึ่งถึงสอง ครั้งพอนะคะ ถ้าเราใช้บ่อยไปเนี่ยมันจะมีผลเสียนะทุกคน มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยสะสมความร้อน หรือว่าเป็นฝ้าขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ย ผิวไวต่อแดดอะค่ะทุกคน อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบต้องระวังมาก ไม่ควรใช้บ่อยจนเกินไป เราเน้นย้ำกับลูกค้าเสมอเลย บางคนอยากเห็นผลเร็วอย่างเงี้ย เขาก็จะใช้ถี่ใช้บ่อยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันมีผลข้างเคียงตามมานะคะ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยไวต่อแสงแล้วก็ฝ้าขึ้นง่าย ผิวเราอาจจะบอบบางลงนะคะ ดังนั้น เน้นย้ำนะคะ ใช้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ HIFU สิบ นาที บวกด้วย อาร์ เอฟ สิบ นาทีค่ะ ส่วนวันที่เหลือเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้เซตนี้เนี่ยเราสามารถใช้โหมด อี เอ็ม เอส ได้ เพื่อยกกระชับผิวออกกำลังกายผิว โหมด อี เอ็ม เอส เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะคะ ในวันที่เราไม่ได้ทำ HIFU กับ อาร์ เอฟ นะคะ อันนี้แนะนำให้ทำเป็นเซตแบบนี้นะคะ และที่สำคัญเลยทุกครั้งที่ใช้นะคะ โหมด HIFU และโหมด อี เอ็ม เอส เนี่ยอย่าลืมเจลค่ะ เราต้องทาเจลทุกครั้งตอนที่ใช้งานนะคะ เพื่อป้องกันความร้อนในการซึมเข้าสู่ผิวค่ะ คลาสสิก HIFU นะคะ ก็เช่นเดียวกัน แต่คลาสสิก HIFU เนี่ยจะไม่ซับซ้อนเลย เพราะว่าจะมีแค่โหมด HIFU นะทุกคน แต่ที่สำคัญก็คือว่าทุกครั้งที่ใช้เนี่ยต้องใช้คู่กับเจลเท่านั้นนะคะ ต้องทาบางๆนะคะ มีหลายคนถามว่าสามารถใช้กับเจลว่านหางจระเข้ได้ไหม หรือใช้กับเซรั่มอะไรได้ไหม พวกนั้นเนี่ยเทไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าถ้าใช้คู่กับเซรั่มหรือใช้คู่กับครีมเนี่ยเราไม่รู้จริงๆว่าครีมหรือเซรั่มเหล่านั้นน่ะมันจะมีส่วนผสมหรือมีสารอะไรที่จะทำให้หลังจากเราใช้เครื่อง HIFU ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ระคายเคืองผิวขึ้นหรือเปล่านะคะ จึงแนะนำให้ใช้เป็นเจลดีกว่า ตระกูลของเจลเนี่ยก็ควรจะเป็นเจลแบบเจลอัลตราซาวด์เจลที่มันสะท้อนคลื่นความร้อนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบในเรื่องของการรีวิวเครื่อง HIFU ทั้งสองรุ่นแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้เทสเนี่ยทำคลิปเพื่อแนะนำหรือว่าอธิบายการใช้งานของเครื่องรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะ หรือถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยมีข้อสงสัยที่แบบส่วนตัวหรือว่าอยากได้คนที่คอยให้คำแนะนำโดยเฉพาะเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปค่ะ สามารถแอด Line Official Account ของแบรนด์มาได้เลยนะคะ ก็คือ แอท cavy dot ipl ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ